สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงความรักของราศีธาตุดินกันเลยนะคะ ราศีธาตุดินมีอะไรบ้าง ก็มีพฤษภกันมังกรนะจ๊ะ อันนี้เป็นรวมราศีรายธาตุดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ ของเดือนเมษายนนะจ๊ะ คุณได้ The Strength ใบกลางเลยนะคะ ใบกลางเลย ถ้า สำหรับคนที่ เป็นคนโสดนะ เอ้ย เป็นคนมีคู่เนี่ย คุณอึดอัด อะไรอยู่หรือเปล่า นะ คุณอึดอัดที่คุณโดนควบคุมควบคุมอยู่นะ แล้ว หรือว่า มันอึดอัดตรงที่ว่ามันเป็นความรักที่หลบหลบซ่อนๆอยู่หรือเปล่าคะ ในตอนนี้ฉันรู้สึกเบื่อสถานีสถานะนี้มากเลย ตัวเราเองเนี่ยไปตกเป็นมือที่สามของใคร เพราะว่ามันได้ไพ่สามดาบมาด้วยไพ่สองดาบอีกต่างหากนะ ทั้งสองดาบสามดาบนี่ขึ้นมาติดๆกันเลย สองดาบก็คือมีมาให้เลือกนะ มีมาให้เลือกอยู่ แต่เราก็ต้องเลือกดีๆ ส่วนสามดาบเนี่ยก็คือตอนเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ว่าเราต้องเสียน้ำตาตลอดเวลา ก็คือแย่ช่วงเนี้ยแย่นะ เราไปล่วงรู้อะไรบางอย่างด้วยนะ ทีนี้ว่า ถามว่าสถานการณ์ตอนเนี้ย มันรักๆเลิกๆกันอยู่ เพราะว่ามันมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา อย่างที่ผู้ชายเนี่ยเขากำลังบอกลาผู้หญิงอยู่นะ แล้วก็ก็มีไพ่หกเหรียญขึ้นมาเหมือนกัน เขาบอกว่าความรักครั้งนี้คู่แข่งเยอะนะ บางครั้งเนี่ยมันต้องใช้เงินเป็นตัวแปร เขาแฟนเราหรือตัวคนรักในบางคู่นะ แม่ขอบอกไว้ก่อน เขาอาจจะให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายเปย์เขาก็ได้นะคะ ต้องดูโดยรวมเออดวงส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาทายรวมๆกันบางทีก็มันก็ไม่ใช่ แต่บางคู่ก็คือเราตัวเราเองตกเป็นมือที่สามหรือว่าตัวเรากำลังเป็นมือที่สามหรือหรือว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคะในตอนนี้ ถ้าเกิดยังไงเข้ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ทีนี้ว่ามันมีไพ่ห้าเหรียญเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าใน ในตัวเราอ่ะมันต้องตื้ออ่ะ ห้าเหรียญห้าถ้วยเนี่ยติดติดกันเลย ตัวเราต้องตื้ออ่ะมันถึงจะได้ได้ครองอ่ะนะ ต้องตื้อมันถึงมันถึงจะได้มา ไพ่ห้าห้าถ้วยเนี่ยอย่างบางคู่อ่ะที่ว่ากำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ย คือจบ มีการจบเกิดขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนโลงศพนะ นั่งอยู่บนโลงศพแล้วผู้ชายเนี่ยมาง้ออันนี้สลับได้กันทั้งสองอย่างนะคะ แต่ทีนี้ว่ามันมีห้าห้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะ เลิกไม่จริงเออเลิกไม่จริงนะ เลิกไม่จริงรักๆเลิกเลิกกันอยู่อย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าในอนาคตถามว่าคุณบอกว่าเหนื่อยหน่ายกับความรักครั้งนี้มากเลยอ่ะจะทำยังไงดีไพ่ Justice ออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วว่า ความยุติธรรมของคุณน่ะต้องมีมาแน่นอนนะ Justice ตรงนี้นะคะ มีมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็เป็นไพ่ High Priestess ด้วย บ่งบอกสถานะชัดเจนเลยว่า เรา กำลังเป็นกิ๊กเขาอยู่หรือเปล่ารู้ตัวหรือเปล่าคะว่าตอนนี้เราเป็นมือที่สามของเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือว่าเขาเป็นมือมือที่สามหรือว่าเขามีคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะถ้าเกิดรู้แล้วหรือว่ายังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะถ้าอยากสนใจก็ดูดวงส่วนตัวเนาะเปิดไพ่เอาทีนี้ว่าเดี๋ยวแม่จะมาลองสรุปดูนะคืออันนี้หลักๆเลยพฤษภกันมังกรเนี่ยคือแน่นอนมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ โอเค เดี๋ยวเรามาถามไพ่เอ่อ อ่ะไพ่สีแดงนี้ก่อนนะ ว่าคนโสดเอ่อคนมีคู่เนี่ย ให้ไพ่ออกมาแนะนำมันจะได้อะไรนะ ใบแรกเก้าดาบโอ้ สาหัสสากันนะคะตอนนี้เลิกก็เลิกไม่ได้นะคะ เก้าเหรียญเก้าดาบเก้าเหรียญนะคะเลขเก้าสองคู่เป็นมงคลไหมเดี๋ยวเราต้องมาดูไพ่ตัดสิน สองถ้วยสองถ้วยเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นเป็นคู่กันนี่แหละ เลิกก็เลิกไม่ได้ เลิกก็เลิกไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับแบบว่า มันก็เลยเหมือนกับแบบว่ามันรักๆเลิกเลิกกันอยู่อย่างนี้นะคะทีนี้เก้าดาบเนี่ยเขาบอกว่า เราอ่ะ กำลังจะโดนหลอกหรือเปล่า ถ้าเรากำลังตกไปเป็น เราอยู่เราเราเราเป็นกิ๊กเขาอะเออเออใช้คำนี้ดีกว่าเราเป็นกิ๊กเขาเนี่ยเราโดนหลอกอยู่หรือเปล่าคะ นะบางคนก็รับสถานะได้แต่บางคนที่รับไม่ได้คือรับได้แต่อย่าหลอกกันจริงไหมคะคบได้อยู่สถานะที่สามได้แต่อย่าหลอกกันอย่าหลอกฟันนะเออเอางี้ดีกว่าอย่าหลอกฟันกันดีกว่า ทีนี้ว่าเก้า เก้าเหรียญเนี่ยเขาบอกว่า เราอะ ถ้าเราโดนหลอกอีกครั้งนึงเนี่ย เราจะไม่เปิดใจ นะแต่ยังไงยังไงตัวคุณเองเนี่ยก็รักเขาอ่ะเพราะมันเป็นไพ่สองถ้วย อืม คือ ปากแข็งใจอ่อนอ่ะ นะไพ่สองถ้วยทีนี้เรามาถามถึงคนโสดบ้างแม่เปิดไพ่พิเศษให้เลยนะสองสำรับ The Star นะใบที่หนึ่ง ใบที่สอง The Hierophant คนโสดจ้า ไพ่ออกมาสวยนะจ๊ะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะอุ้ยได้แต่นี่เนาะ ได้แต่ไพ่ Major Arcana ทั้งหมดนะ แล้วก็ได้ The Moon นะ ตัวคุณเองอ่ะ ยังหวนนึกถึงคนเก่าอยู่หรือเปล่าคะ ทั้งคนโสด คนมีคู่ คนเกือบโสดอะไรอย่างนี้นะ อืม มันมี The Moon ขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่ว่าคุณน่ะ ทีนี้ว่าไพ่ Hierophant เนี่ยออกมาบอกว่าเราอาจจะเจอคนที่มีมีฐานะกว่าเรา หรือว่าเจอคนรักจริงแบบไม่หวานนะจริงจังอ่ะเป็นคนเออ เป็นคนจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่สูงอายุกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งชายทั้งหญิงนะ แต่ตัวเราเองอ่ะ ไม่ลืมคนเก่า พูดเลย พูดเลยไม่ลืมคนเก่านะจ๊ะ ใครยังไม่ลืมคะ แต่อยากมีใหม่บอกมานะ โอเค เรามาใช้ไพ่ Angel สรุปกันนะคะ เอาคนมีคู่ก่อนเลยจ้า ใครอยู่ในสถานการณ์ตกเป็นมือที่สามมาจ้า หูเห็นมะ เนี่ย ได้ไพ่แห่งการหลอกลวงออกมาด้วย ไพ่เชื่อมกันมากๆนะ Deception Love yourself first โอ้ย คนมีคู่ขา มาคอมเมนต์กันหน่อยแล้ว Children อืม รักตัวเองก่อนนะ เขาว่ารักตัวเองก่อน บางครั้งอ่ะ เราโดนคนอื่นหลอกไม่เจ็บใจเท่าเราหลอกตัวเองนะจ๊ะ เออ ใช้คำนี้มาบอกดีกว่านะ Children ออกมายังไง เขาบอกว่าทำตัวให้ร่าเริง หรือเราอาจจะเจอเด็กคบเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ได้หมด ทีนี้ว่าเรามาดูไพ่คนโสดกันบ้างนะ คำแรก Fate ออกมาหมายความว่า คนโสด ในเมื่อรักจริงเราไม่รุ่ง เราก็เป็นคนเจ้าชู้ต่อไปดีกว่าไหม very soon นะคะ แล้วก็อันนี้ playfulness อืม ทำตัวให้สบายๆนะคะ แล้วในไม่ช้า โอ้ยจะไม่สบายได้ไง ก็เล่นมี เล่นทำตัวเจ้าชู้หละละไปบางวัน เพราะในเมื่อเราเป็นคนไม่ดีไม่ได้ เราก็เป็นถึงเป็นคนร้ายซะเลยร้ายแต่น่ารักนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ ดูตามลัคนาราศีของ ธาตุดินนะคะ จบแล้ว ถ้ายังไงใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อทางไลน์นะคะ ค่ะ ใช้โทรคุยนะ ไม่มีการพิมพ์นะ VDO call เลือกไพ่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า